ตอนนี้เป็นวันที่สามวันสุดท้ายที่อยู่เชียงใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินเล่นไปตลาดวโรรสแล้วเราก็มาเจอที่วัดมหาวันนะ มาถึงด้านหน้าวัดแสนฝางนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกัน บรรยากาศวัดแสนฝางนะครับ ด้านหน้า อันนี้เป็นด้านหน้าอุโบสถ พระวิหารหอคำ พระเจ้าอินทรวิชยานนท์ เจ้าทิพพเกศร สร้างตั้งแต่จศหนึ่งสองสี่ศูนย์ โอ้ สีทอง ถึงตลาดวโรรสแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเดินดูกันว่ามีอะไรบ้าง ถึงเป็น ตลาดที่ เขาให้มา อืม ก็เป็นตลาดขายของทั่วไปนะครับ
เอาไหม เอากล่องหนึ่งก็ได้ค่ะ
อันนี้สตรอเบอรี่กล่องละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราซื้อจาก คุณป้า
นี่ไงของ
โอ้ของกินเยอะมากเลย
เอาหมอนใหม่มาส่งร้านที่ตา
ตรงนี้ ส่วนมากก็จะเป็น ของฝากทั้งนั้นเลยนะ ของฝากเยอะมาก ร้านนี้เป็นของสด
อ๋อข้างบนเป็นกระเป๋า
ของฝากเยอะมากเลยนะครับ ของฝาก ครับนะครับบ้าบิ่น คืออยากกิน บ้าบิ่นก็เลยลองซื้อมา ห้าชิ้นยี่สิบบาทนะครับ น่าจะมี <laughs> ไม่มีก็สวย ถึงนิมมานซอยห้าแล้วนะครับ ถึง ร้านกาแฟ ด้านนี้เป็นร้านเสื้อผ้าแล้วก็ร้านกาแฟ ร้านกาแฟเยอะมาก อันนี้โรงแรมอะไรก็ไม่รู้ อ๋อนี่ไงต๋องเต็มโต๊ะ เห็นแล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ย อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ ต๋องเต็มโต๊ะ เห็นป้ายเล็กๆอยู่ อันนี้คือโรงแรม ฮักนิมมาน ฮักนิมมานนั่นเอง ที่แรกว่าจะมาพักโรงแรมนี้นะ แต่ว่า ความรู้สึกก็เลย เปลี่ยนใจ ไปพักที่ โรงแรมอิมแทน เรามาถึงแล้วนะครับ ต๋องเต็มโต๊ะ เอาปีกไก่กันนะ ปีกไก่ทอดน้ำปลา
คิวเกินมา ได้คิวที่ห้าสิบเอ็ดนะ ข้าวเหนียว
อันนี้คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ ตอนนี้ถึงที่ร้านแล้วครับ เรารออาหารอยู่ ตอนที่มาด้านหน้าของร้านอาหารเราจะต้องมีการเอ่อรับบัตรคิวก่อน แล้วก็นำบัตรคิวไปสั่งอาหาร แล้วก็เขียนเมนูอาหารไว้ด้านหลังก่อน หลังจากนั้นก็ยื่นที่ด้านหน้ากับพี่ที่เขาเป็นคนจัดคิวนะครับ แล้วก็รอเขาเรียกคิวมาแล้วอุ้ยปลาน่ากินมากนะครับ ก็จะมีอาหารประมาณนี้ มีอาหารประมาณนี้นะครับ ที่สั่งมาอาหารเหนือแป้วแหววหมดแล้ว มื้อนี้หกร้อยสามสิบหกบาท เรียบร้อยแล้ว กินข้าวที่ต๋องเต็มโต๊ะ ในราคาหกร้อยสามสิบหกบาท เดี๋ยวเราจะออกไปข้างหน้าต่อนะครับ อันนี้เราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะครับ ก็คือเดินผ่านมาเห็นป้าย Star Wars เข้าก็เลยเข้ามาเลยทีเดียว มาดูถึงเมย่าเชียงใหม่ ได้มาแล้วนะครับ สองที่ใช้สิทธิ์ เอ เอส ที่นั่งละแปดสิบบาท บริเวณนี้เป็นบริเวณชั้นบนนะครับ ชั้นบนสุดมันจะมีชั้นดาดฟ้าให้เราเดินออกมาถ่ายวิวโอ้เสียงนกโอ้กำลังเดินทางไปสนามบินนะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่ง ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมง ฮัลโหลตอนนี้ถึงที่สนามบินแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปที่กรุงเทพแล้ว เจอกันทริปถัดไปนะครับ ทริปถัดไปเป็นทริปหาดใหญ่